สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวเหน่อการเกษตรนะคะ วันนี้เรามีสินค้าประดิษฐ์ขึ้นมาชิ้นใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นสารี่นั่งขับรุ่นจิ๋วที่ใช้งานกับรถไถเดินตาม หรือใช้งานกับโรตารี่พรวนดินนั่นเองค่ะ ค่ะ และขณะนี้เรากำลังจะติดตั้งสารี่นั่งขับกับโรตารี่พรวนดินหรือรถไถเดินตามรุ่นเล็กนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะ เมื่อประกอบตัวนี้เสร็จแล้ว สินค้าจะออกมาน่ารักน่าใช้มากขนาดไหนนะคะ ซึ่งเหมาะกับพี่น้องเกษตรกรมากๆเลยค่ะ และนี่คือรูปโฉมของสารี่นั่งขับรุ่นจิ๋วนะคะ ที่ใช้งานกับรถไถเดินตามรุ่นเล็กหรือโรตารี่พรวนดินนั่นเองค่ะ ออกมาน่ารักน่าใช้มากๆเลยค่ะ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ สามารถเข้าไร่เข้าสวนได้สะดวกสบายมากเลยค่ะ และที่สำคัญเหมาะกับพี่น้องที่ประกอบอาชีพทำเกษตรเกี่ยวกับสวนยางนะคะ พี่น้องเกษตรกรสามารถนำสารี่นั่งขับตัวนี้เข้าสวนยางเพื่อไปเก็บน้ำยางได้เลยค่ะ ไม่ต้องหิ้วไม่ต้องแบกให้เหนื่อยอีกต่อไป ใส่สารี่นั่งขับตัวนี้ สามารถช่วยพี่น้องเกษตรกรเบาแรงได้เยอะเลยค่ะ ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานได้มากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโรตารี่พรวนดินตัวนี้มีอะไรบ้าง เริ่มแรกคือมีเบาะนั่งนะคะ ตรงด้านหน้านี่คือสำหรับติดตั้งกับโรตารี่พรวนดินค่ะ และตรงนี้เป็นเบรกหน้าและเบรกหลังค่ะ กระบะสวยงามด้านข้างสามารถนั่งได้ค่ะ มีทั้งสองฝั่งนะคะ สามารถนั่งได้และบรรทุกของได้เยอะเลยค่ะ ส่วนด้านท้ายนี้สามารถเปิดได้นะคะ กระบะสามารถเปิดได้ค่ะ ดูโดยรวมแล้วมีเสน่ห์ค่ะ น่ารักน่าใช้มากเลยค่ะ ผู้สูงอายุสามารถใช้งานได้นะคะ เพราะโรตารี่นั่งขับตัวนี้นะคะ ด้านหน้าใช้มือกระตุกเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สามารถกระตุกเครื่องยนต์และสตาร์ทเครื่องยนต์ใช้งานได้เลย ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ดี เด็กใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งที่เราต่อเติมกันนะคะ ค่ะ และตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราผลิตขึ้นมาพร้อมกันค่ะ ด้านท้ายสามารถเปิดได้เหมือนกันค่ะ และด้านข้างก็สามารถนั่งได้เช่นกันค่ะ ล้อเป็นล้อใหม่อย่างดีนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราจะมีเบาะใส่ให้สำหรับนั่งขับนะคะ มีเบรกด้านหน้าด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ ส่วนด้านหน้าสุดนะคะสำหรับต่อติดตั้งกับรถไถเดินตามรุ่นเล็กค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ